ทัสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ค่ะ 26 ตุลาคม 2568 สำนักพระราชวังเปิดให้พี่น้องประชาชนทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะคะ ถวายน้ำสรงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ศาลาสหไทยสมาคม พระบรมราชวังค่ะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา เนื่องจากว่าต้องมีการปรับสถานที่เพื่อพระราชพิธีค่ะ ส่วนพี่น้องประชาชนนะคะ กรณีที่มาถึงหลังเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถนั่งชมภาพผ่านทางจอที่มีการจัดเตรียมไว้จำนวนมาก ที่เต็นท์ณท้องสนามหลวงค่ะ และมีสถานที่ในการรองรับ มีโรงครัวพระราชทาน และมีจอ LED นะคะ ให้รับชมในการถ่ายทอดสดด้วย มีบริการรถรับส่งประชาชนระหว่างสนามหลวง และก็พระบรมราชวังค่ะ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนแต่งกายด้วยความสุภาพไว้ทุกข์ งดเสื้อคอกลมนะคะ ส่วนสุภาพสตรีค่ะ ขอความร่วมมือนุ่งกระโปรงเท่านั้น งดนุ่งกางเกงค่ะ ทั้งนี้นะคะ กรุงเทพมหานครได้มีการจัดเตรียมบริการผ้านุ่ง ณ จุดคัดกรองที่อุโมงค์ และก็สามารถส่งคืนได้ที่ประตูวิเศษชัยศรี เพียงถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนไว้เป็นหลักฐาน นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ